มีอยู่นำลูกนำหลานเด้อ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน สาธุ อ่ะ น้ำหวานนะ
น้ำหวานตักมารถ
อ่ะ ตักลุกขึ้นลูก
เอา
ฮะ
เอา จะพูดยังไงก็พูด
อันนี้
ถ่ายเจ้าพี่ลูกให้มันเห็นหน้าสิไม่ถ่าย เออ
เออ ถ่ายบ่เป็นเลยพอ
เอา
เออ สาธุ ขอพูดให้ไหม ขอให้คุณปู่
ขอให้ปู่
สุขภาพแข็งแรง
ให้เลิกครับ
อะไรนะ พูดเพราะๆ เออ
เอาให้ย่า
เอาให้ย่าเลย
อ่ะ ย่าด้วย ขอให้ย่าสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานนะคะ สาธุ
สาธุ
เอาให้ศีลให้พรแล้วแม่ปู่มันเองเขาขอพ่อแม่ ปู่ย่าตายายจะเป็นเด็กดี ให้ตั้งใจเรียน เรียนหนังสือให้เก่งๆ นะ ถ้าตราบใดที่ย่ายังมีชีวิตอยู่ ย่าจะส่งเสียหนูเล่าเรียนให้สูงที่สุด เข้าใจไหมคะ
ค่ะแม่
อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเด้อ
มา กว่านี้ ให้กว่านี้ดีกว่าเก่า ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง ให้มีโชคมีชัย ให้อายุมั่นขวัญยืน แล้วก็เรียนหนังสือเก่งๆ เออ ใหญ่ขึ้นมาจะได้เป็นรับราชการ ได้เงินมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เป็นเจ้าคนนายคน
เป็นด็อกเตอร์
เป็นด็อกเตอร์ น้ำหวานหรือ พย อลิสา ชานันโท สาธุ
แพทย์หญิง
โอ้
อันนี้ปู่
น้ำหวาน
และให้น้ำหวานก็
เป็นเด็กดี
มีความสุขความเจริญ เป็นเด็กดี เรียนหนังสือเก่งๆ เชื่อฟังพ่อแม่ แล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ โอเค
อ่ะ ให้มัดแขนไว้ให้ปู่ให้ย่ามัดแขนให้บ่อ่ะชนะ